พีช สอง เปิดยุทธจักรจอมยุทธร้านอาหารจีนชื่อดังระดับตำนาน แฟนๆรายการ เดอะอีทยุทธภูมิกระเพาะเหล็ก เตรียมเปิดสัมผัสรับรสชาติอาหารจีนจากร้านดังระดับตำนานย่านทองหล่อที่เปิดร้านมานานกว่า สามสิบเก้า ปีกับร้านโรยัลคิทเช่นอทองหล่อ หรือ Royal Kitchen ที เอช โอ เอ็น จี แอล โอ อาร์ เป็นร้านที่สองพิธีกรนักกินแหลกพีทอีทแหลกและสองนบเก้าโกเจริญกิจตื่นเต้นสุดๆกับบรรยากาศหรูหราแต่แสนอบอุ่นเหมือนได้กลับไปรับประทานอาหารจีนกับครอบครัวใหญ่ รายการได้รับเกียรติจากคุณแกรส ดุสิตาพรพิพัฒน์วงศ์ General Manager มาเปิดโต๊ะแนะนำอาหารแสนหรูหราให้เราเริ่มที่ออเดิร์ฟสี่อย่างลิ้นเป็ดพะโล้ตุ๋นกับซอสพะโล้สไตล์ฮ่องกง แมงกะพรุนสวน ซี่โครงหมูผัดน้ำส้มสายชูดำและเต้าหู้ทอดพริกเกลือต่อด้วยสลัดฮ่องเต้ เป็ดปักกิ่งขนาดใหญ่พิเศษ สาม สามจุดสาม กิโลกรัม ร้านสุดพิถีพิถันเป่าลมให้คงรูปสวยขึ้นสีหนังด้วยสูตรลับทำให้สีสันและหนังกรอบน่ารับประทานสุดๆเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสูตรพิเศษซึ่งเป็ดปักกิ่งสามารถนำเนื้อมาปรุงได้หลากหลายเมนูเริ่มด้วยเมนูเมี่ยยงเป็ดเมนูจากเนื้อเป็ดสาชาชาติมเปรี้ยวตัดเลี่ยนได้ดี เป็ดผัดเปรี้ยวหวานสไตล์ฮ่องกง ปลาหิมะนิ่งซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวราดหน้าโรมิทะเลซอส เอ็กซ์ โอ หม้อดิน หน่อไม้ทะเลเห็ดหอมน้ำมันหอย ข้าวเหนียวผัดฮ่องกง พุทราจีนทอดเป๋าฮื้อแอฟริกาเห็ดหอมลายคะน้าฮ่องกงน้ำแดงแตกต่างด้วยวัตถุดิบชั้นเลิศเพราะเป๋าฮื้อแอฟริกาตัวใหญ่เต สมคำเนื้อแน่นหนึบราคาสูงและหายากอีกด้วย เคลียร์โต๊ะอาหารแล้วต่อกันด้วยเมนูกุ้งมังกรบอสตันผัดซอส เอ็กซ์ โอ สุดพรีเมียมด้วยกุ้งมังกรบอสตันแท้ๆเพราะเขาบินตรงจากบอสตันสหรัฐอเมริกาเนื้อแน่นกล้ามใหญ่ผัดกับซอส เอ็กซ์ โอ สไตล์ฮ่องกงทานคู่กับบะหมี่แค่กล้ามกุ้งชิ้นใหญ่กว่าหน้าพี่พีทแล้ว และร้านอาหารจีนย่อมต้องไม่ขาดเมนูติ่มซำเริ่มกันที่เมนูข้าวเหนียวงาทอด เผือกทอด ฮะเก๋าฮ่องเต้ กันเชียงปูผงกะหรี่ ก๋วยเตี๋ยวหลอดและซิวหมาย หรือขนมจีบหมูกุ้งผสมกันพร้อมเห็ดหอมท็อปปิ้งด้วยไข่กุ้งที่ร้านเขาทำเองปรุงรสปั้นสดใหม่ทุกวัน ใครสนใจสัมผัสรสชาติอาหารจีนสุดหรูระดับพรีเมียมร้านโรยัลคิทเช่นทองหล่อ ตั้งอยู่ชั้น สาม โรงแรมนิโก้กรุงเทพเปิดให้บริการทุกวันจันทร์อาทิตย์รอบเวลา สิบเอ็ดถึงสิบห้า นาฬิกาและ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง นาฬิกา ติ่มซำเฉพาะรอบเช้าเดินทางสะดวกด้วย บี ที เอส สถานีทองหล่อหรือนำรถยนต์มาจอดฟรี สี่ ชั่วโมงในโรงแรมนิโก้ได้เลยสนใจเมนูกุ้งมังกรบออสตันโปรดสั่งจองล่วงหน้าติดต่อจองโต๊ะได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สาม เก้า หก หนึ่ง หลังความละลานตาและได้ลิ้มรสชาติอาหารกันแล้วสองพิธีกรก็ได้เมนูซิวหมายหรือขนมจีบปั้นสดนิ่งใหม่ๆร้อนๆมาเป็นเมนูแข่งขันสำหรับสามหนุ่มจอมยุทธที่จะมาเปิดยุทธจากกระเพาะเหล็กและพดยอเกมเซอร์ไพรส์ขัดขวางการกินเช่นเคยงานนี้จอมยุทธหนุ่มคนไหนจะชนะการแข่งจนวินเพื่อพาเหล่าสหายไปกินยกแก๊งกับรางวัลบัตรกำนัลร้านอาหารสุดฟินฝากติดตามเชียร์กันได้ในรายการเดอะอีทยุทธภูมิกระเพาะเหล็กออกอากาศวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่